นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน โยมนั่งตามสบายนะวันนี้อาตมา จะประชาสัมพันธ์ก่อนอันดับแรกก็คือ ในภาคเรียนการศึกษาปี 2568 นี้นะพระอาจารย์มหาสมบูรณ์ฉันทโกท่านจะเปิดการสอน การเรียนการสอนวิชาอภิธรรมมัตตสังคหะ9ปริเฉท นะโดยจะเริ่มสอนในวันที่ 9 พฤษภาคม รับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและก็อุบาสกอุบาสิกาเป็นหลักสูตรเรียนต่อเนื่อง นะ ใช้ระยะเวลาประมาณ2 ปี โดยจะเรียนในวันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันพระทั้งพระเล็กพระใหญ่ เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วก็วันหนึ่งก็เรียน อาทิตย์หนึ่งก็เรียนอยู่5 วันโดยประมาณ เพราะฉะนั้น แต่ก็รับจำนวนจำกัดนะโยม ที่จะมาเรียนที่เนี่ยนะ รับจำนวนจำกัดก็คือ20 ท่าน นะ รวมทั้งพระทั้งเณรแล้วก็โยมแล้วรวมแล้วทั้งหมดไม่เกิน20 ท่านนะเพราะว่าอาจารย์เห็นว่าจำนวนนี้กำลังเหมาะสมในการที่จะสื่อสารทำความเข้าใจให้ทั่วถึงถ้ามากก็จะ ถึงความลำบากนะบางเช่นเพราะว่าท่านมีการสอบภายในด้วย เวลาเรียนในแต่ละประเทศจบปุ๊บในแต่ละช่วงหนึ่งท่านก็จะสอบเป็นอันภายในนะสอบตกก็ยังเรียนได้นะไม่เหมือนทางโลกอื่นๆนะที่ตกแล้วยังต้องซ้ำชั้นคือตกก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เรียนต่อไปเรื่อยๆเพียงแต่ต้องการประเมินความเข้าใจเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้น พระภิกษุสามเณรท่านใดนะมีความประสงค์ต้องการจะเรียนอภิธรรมมัตตสังคหะก็สามารถติดต่อทางวัดได้นะเบอร์ของวัดก็คือ 032536604 เอาละประมาณแค่นี้นะในการประชาสัมพันธ์เรื่องการเรียนการศึกษาทีนี้เรามาฟังพระธรรมวันนี้อาตมาจะนำ พระธรรมเทศนาในหัวข้อที่ชื่อว่า ความสุข4ประการ นะญาติโยมคงต้องการความสุขและทุกๆคนในที่นี้ก็ต้องการความสุขในชีวิต เราจึงวางจุดมุ่งหมายของชีวิตเอาไว้ นะเช่นจุดมุ่งหมายของเราต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน ในเรื่องครอบครัว ในเรื่องการเงินในเรื่องสุขภาพก็ดีเพราะเราตั้งใจว่าเมื่อถึงไปแตะถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วเราก็จะมีความสุข คือตั้งความสุขเอาไว้เป็นจุดมุ่งหมายใช่ไหมแต่ในขณะปัจจุบันเราก็ต้องการความสุขด้วยเช่นเดียวกันแต่มันมีความสุขอันเป็นจุดมุ่งหมายปลายทาง ของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่งอาตมาได้นำมาจากในพระสูตรที่ชื่อว่า อานัญญสูตรว่าด้วยเกี่ยวกับความสุข4ประการ ทีนี้แล้วเราล่ะเรามีความสุขอะไรได้บ้าง บางคนก็บอกว่ามีความสุขเพราะต้อง มีบางอย่างจึงจะมีความสุขเช่นมีเงินมีทรัพย์สินมีลูกเมียมีครอบครัวที่ดี มีหน้าที่การงาน มีเกียรติยศชื่อเสียงก็จะมีความสุข บางคนบอกว่า ฉันไม่ต้องการจะมีและฉันถึงจะมีความสุข เช่นไม่มีโรคไง ไม่อยากมีโรคนะในที่นี้ ถ้าไม่มีโรคนี้โอ้คงจะมีความสุขดี อย่างเช่นวันนี้โยมมาเนี่ยไม่ได้เจอพระอาจารย์สมบูรณ์นะ เพราะท่านก็มีโรคอยู่นะก็คือผ่าตัดขากระดูก ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุก็ต้องไปเอ็กซเรย์ที่กรุงเทพไปตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้โยมท่านใดนะตั้งใจจะมาพบท่านก็อาจจะคลาดกันนิดหนึ่งวันเดียวเดี๋ยวตอนเย็นท่านก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นเวลาเราต้องการที่จะไม่มีบางอย่างเช่นไม่มีกิเลสนะบางคนก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมเราจิตใจไม่ดีเลยนะอิจฉาริษยาเราก็อยากจะละคายตรงส่วนนั้นถ้าเราไม่มีกิเลสเราคงจะมีความสุขดี ก็แล้วแต่นะที่คนจะตั้งจุดมุ่งหมาย บรรทัดฐานของความสุขที่แตกต่างกันไป แต่ในฐานะที่เรายังอยู่ในความเป็นคฤหัสถ์ก็ดีเป็นพระภิกษุสามเณรก็ดี ความสุขที่พระองค์กล่าวเอาไว้4อย่างนั้นมีอะไรบ้างเราลองมาศึกษาดูแล้วเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะ ในครั้งนั้นเนี่ยอนาถบิณฑกะคหบดีเข้าไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า คฤหบดีสุข4ประการนี้อันคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามควรได้รับตามกาลตามสมัยสุข4ประการนั้นเป็นไฉน อันนี้สุขแบบคฤหัสถ์นะอย่างเช่นญาติโยมนี่แหละนะผู้กำลังอยู่ครองเรือนบริโภคกามคุณก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะต้องใช้สอยปัจจัย4อยู่ และความสุข4ประการนั้นเป็นไฉนพระองค์ตรัสว่าความสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์อัตถิสุข เป็นอย่างที่หนึ่ง สุขเกิดแต่การจ่ายทรัพย์บริโภคทรัพย์เรียกว่าโภคสุข อย่างที่สอง สุขเกิดแต่ความไม่ต้องเป็นหนี้ อนันตสุข เป็นอย่างที่สาม และอย่างที่สี่สุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษอนวัชสุข เป็นอย่างที่สี่ ถ้าอยากจะจำย่อๆก็คือสุขเพราะมีทรัพย์จ่ายทรัพย์ไม่หนี้ไม่โทษ สุขเพราะมีทรัพย์จ่ายทรัพย์ไม่หนี้ไม่โทษ เราลองมาดูว่าสุขอันเกิดจากการมีทรัพย์นี่คืออย่างไร อันนี้ก็ตรงตัวนะ เวลาเรามีทรัพย์แต่มันต้องมีทรัพย์แบบ อย่างไรล่ะมันถึงจะมีความสุขบางคนรวย แต่กลับมีความทุกข์ รวยล้นฟ้าเลยแต่ไม่มีความสุขในชีวิตเลย บางคนยอมสละทรัพย์อันที่มรดกตกทอดมาเพราะมันไม่มีความสุข บนกองเงินกองทองก็ยอมสละทรัพย์เหล่านั้นแล้วก็ออกบวชก็มีเยอะแยะไป นะมหาเศรษฐีที่บวชก็มีเยอะแยะ ทีนี้แล้วสุขแบบไหนล่ะ อันเป็นความสุขอันเกิดจากการมีทรัพย์ โภคทรัพย์ทั้งหลายของกุลบุตรในโลกนี้ที่ได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียร ที่สะสมขึ้นด้วยกำลังแขนนั้น ที่ต้องทำงานจนเหงื่อไหล เป็นไปด้วยความชอบธรรมที่ได้มาโดยธรรม มีอยู่กุลบุตรนั้นคำนึง และเห็นว่าโภคทรัพย์ทั้งหลายของเราที่ได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียรที่สะสมด้วยกำลังแขนที่ต้องทำงานจนเหงื่อไหล ได้มาโดยชอบธรรมที่ได้มาโดยชอบธรรมนั้นมีอยู่ ดังนี้ย่อมได้สุขโสมนัส นี้แหละเรียกว่าสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์ ถ้ารวมสรุปความได้ว่าการที่เราได้ทรัพย์มา คือได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปโกงใครมา ไม่ได้มาด้วยความไม่ชอบ ไม่ได้ได้มาด้วยความทุจริตทางกายหรือทางวาจาหรือทางใจ เป็นต้นนะเช่นคือไม่ได้ไปทำร้ายบุคคลอื่นแล้วจึงได้ทรัพย์เช่นไปขโมยนะไปดึงกระชากสร้อยเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นไปโกหกเพื่อให้ได้ทรัพย์นั้นมา ถ้าเรารู้สึกว่าเราบริสุทธิ์ใจ แล้วเราก็ได้ทรัพย์แต่ละบาทมาเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากนะต้องทำหามรุ่งหามค่ำทำโอทีอีกบางคนนะ เพราะหวังว่าจะได้ทรัพย์มาเกื้อหนุนจุนเจือนะใช้สอย ให้กับตนเองบ้างลูกเมียบ้าง ให้กับคนรอบข้างหรือบางคนก็เพื่อจะทำบุญก็มีนะ พยายามที่จะหาทรัพย์มาด้วยความบริสุทธิ์ใจ หยาดเหงื่อตากน้ำนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราระลึกถึงทรัพย์ที่ได้มาว่ามันบริสุทธิ์เวลาเรานึกถึงก็จะเกิดความสุขใจในการที่เรามีทรัพย์นั้นมันไม่ได้เป็นทรัพย์ร้อน ไม่ได้ไปเล่นพนันมาใช่ไหมบางคนเล่นการพนันมามีทรัพย์มากก็จริงแต่มันเป็นเงินร้อน เราจะรู้สึกว่าการมีทรัพย์นั้นมันไม่ได้มีความสุข เพราะฉะนั้น ญาติโยมก็คงมีนะไม่มากก็น้อยในความสุขอย่างที่หนึ่งที่เรียกว่าอัตถิสุขสุขเพราะเกิดแต่ความมีทรัพย์ ทีนี้มาดูอย่างที่สองในเมื่อเรามีทรัพย์แล้วก็ต้องรู้จักทำไมฉลาดในการใช้จ่ายทรัพย์ เพราะฉะนั้นสุขอย่างที่สองพระองค์ตรัสพูดว่า ก็สุขเกิดจากการจ่ายทรัพย์บริโภคนั้นเป็นไฉน กุลบุตรในโลกนี้บริโภคใช้สอยโภคทรัพย์บ้าง ทำบุญบ้าง ด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลายที่ได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียร ที่สะสมขึ้นด้วยกำลังแขน ที่ต้องทำงานจนเหงื่อไหล ที่ชอบธรรมที่ได้มาโดยธรรม กุลบุตรนั้นคำนึงเห็นว่าเราได้บริโภคใช้สอยโภคทรัพย์บ้าง ได้ทำบุญบ้าง ด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลายที่ได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียร ที่สะสมขึ้นด้วยกำลังแขน ที่ต้องทำงานจนเหงื่อไหล ที่ชอบธรรมที่ได้มาโดยธรรมดังนี้ ย่อมได้สุขโสมนัส นี้เรียกว่าสุขแต่เกิดจากการจ่ายทรัพย์ บริโภคนะเมื่อเรามีทรัพย์ใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะทรัพย์มาบริสุทธิ์เวลาเราจะ จับจ่ายใช้สอยเนี่ย ก็ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญารู้จักบริหารทรัพย์ของตนเอง พระองค์ก็ตรัสเอาไว้นะพูดแม้แต่เรื่องการบริหารเงินเนี่ยพระองค์ก็ยังพูดนะก็ยังสอนสัตว์โลกทั้งหลายให้รู้จักบริหารทรัพย์ของตน ทรัพย์ที่เป็นไปในกามทั้งหลายนะรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยพูดถึงเงินก็ดีนะทีนี้เรามีการบริหารยังไงสมมติเรามีเงินมาพระองค์ตรัสว่าให้บริหารทรัพย์ของเราโดยแบ่งออกมาเป็น4ส่วนสมมติโยมมีรายได้4ล้าน ต่อเดือนเยอะหน่อยนะ4ล้านทำยังไงบ้างกับเงิน4ล้านนั้นต่อเดือน ก็ให้แบ่งออกมาเป็น4ส่วน ส่วนละล้านนะ ก็บอกว่าในส่วนแรกเนี่ยให้จับจ่ายใช้สอยทั่วไป นะในการดื่มกินในการซื้อเสื้อผ้าก็ดี นะเครื่องนุ่งห่ม จะไปเที่ยวอะไรก็ตามนะหรือแม้แต่กระทั่งในการทำบุญก็ให้รวมอยู่ในส่วนที่1คือ1ล้านเนี่ยสำหรับใช้จ่ายใช้สอยทั้งของส่วนตัวในการทำบุญก็ดี ให้ลูกหลานให้กับญาติก็ดี1ล้านนี่เอาไว้ใช้ในส่วนนั้น อีก2ส่วนทำอย่างไร อีก2ล้านบอกว่าให้ใช้เกี่ยวกับการประกอบการงานในการบริหารการงานของตนอาชีพของตนทำอะไรก็ให้ใช้2ล้านนั่นนะในการบริหารเกี่ยวกับการประกอบการงาน และ1 ล้านสุดท้าย ทำอะไรให้เก็บสะสมไว้ในคราว ฉุกเฉินในคราวจำเป็นเช่นล้มป่วยนะเราไม่มีเราก็ต้องมีเงินเก็บนะบางคนเป็นมะเร็งใช่ไหม ถ้าไม่มีเงินเก็บนี่ก็แทบแย่เหมือนกันนะ ต้องใช้สอยโรคบางอย่างเนี่ยโอ้โหต้องใช้เงินมากในการรักษา หรือในการ ช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่นะในยามคับขัน เพราะฉะนั้นในส่วนที่4ส่วนสุดท้ายก็ให้เก็บสำรองเอาไว้เช่นในยามแก่เฒ่าด้วย ก็เหมือนกัน นะแล้วก็ใช้สอยในส่วนนั้นเวลาเราไม่สามารถจะหาเงินได้แล้ว แล้วก็เอาในส่วนที่4นี่แหละมาใช้สอย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ก็เป็นผู้ปรารถนาประโยชน์ต่อสัตว์โลกนะผู้ยัง ต้องข้องเกี่ยวกับการงานก็ให้รู้จักบริหารทรัพย์ แบ่งออกมาเป็น4ส่วน เพราะฉะนั้น เงินที่ได้มาทรัพย์ที่ได้มาก็บริสุทธิ์ก็มีความสุข ใช้สอยอย่างฉลาดก็มีความสุขคือเราใช้แบบเหลือเก็บอะ บางคนขี้เหนียวมากจนคือทุกส่วนเป็นของเก็บหมดแทบจะไม่ใช้สอยเลย อันนี้ก็มากเกินไป นะเขาก็ไม่สามารถจะมีความสุขในการใช้สอยได้เพราะมีความตระหนี่กลัวทรัพย์ของตนเองเนี่ยจะหมดไปอันนี้ก็มากเกินไปบางคนก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะเก็บคือมีเท่าไหร่ใช้หมดมีเท่าไหร่ใช้หมด บางคนไม่พอซะด้วยซ้ำไปแอดวานซ์มาล่วงหน้านะทำงานแล้วก็ยังต้องขอพ่อแม่อีก นะอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าไม่ฉลาดในการ ใช้จ่ายทรัพย์นั้นแต่บุคคลใดที่ฉลาด ใช้จ่ายทรัพย์นั้นอย่างถูกต้องเหมาะสม นะบุคคลนั้นก็จะสามารถมีความสุขจากการจ่ายทรัพย์นั้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นความสุขอย่างที่สองที่เรียกว่าโภคสุข นะพระองค์ก็ตรัสเอาไว้ว่า สุขอันที่เป็นไปของคฤหัสถ์ ทีนี้มาดูอย่างสุขอย่างที่สาม ที่เรียกว่าอนันตสุขความสุขเกิดแต่ความไม่เป็นหนี้ นะทีนี้เราลองมาดูว่าเป็นอย่างไรกุลบุตรในโลกนี้ ไม่กู้ยืมทรัพย์อะไรอะไรของใครๆ ไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตาม กุลบุตรนั้นคำนึงเห็นว่า เราไม่ได้กู้ยืมทรัพย์อะไรอะไรของใครๆไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตามดังนี้ย่อมได้สุขโสมนัสนี้เรียกว่าสุขเกิดแต่ความไม่ต้องเป็นหนี้ ดีไหมที่เราจะไม่ต้องเป็นหนี้คือเราก็มีเงินได้มาบริสุทธิ์ใช้จ่ายทรัพย์ ก็รู้จักบริหารในการใช้จ่ายทรัพย์แล้วเราก็ไม่เป็นหนี้ด้วยมันไม่มีเครื่องกังวลใดๆไม่ต้องมาคอยว่าเดี๋ยวพอชนเดือนแล้วถึงเดือนแล้วเราจะต้อง เอาทรัพย์ของเราเนี่ยไปใช้หนี้ ก็คือทรัพย์มันก็เป็นของเราอยู่เก็บได้เต็มที่บางคนรู้สึกว่าโอ้โห ทรัพย์เราก็ต้องจ่าย ประจำเดือนของเรา ไหนเราจะต้องใช้หนี้สินอีกอันเกิดจากการกู้ยืมเงินมานะเพราะฉะนั้นบุคคลใดที่ไม่เป็นหนี้สินเนี่ยโอ้โหมันก็มีความสุขแล้วนะบางคนเป็นหนี้สินเกิดมาพร้อมกับหนี้สินเลยเพราะพ่อแม่เป็นหนี้ใช่ไหม ลูกก็ต้องมาชดใช้หนี้ของพ่อสามีมีหนี้ที่แอบซ่อนเอาภรรยาก็ต้องมาใช้หนี้แทนสามีอีกอย่างเงี้ยเป็นต้น นะบางคนเกิดมาอยู่ในตระกูลที่เป็นหนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วโอ้โหก็เป็นหนี้สินเหมือนบางประเทศนะ เป็นหนี้สินประเทศอื่นเกิดมาอยู่ในประเทศนั้นก็มีส่วนแห่งความเป็นหนี้ก็ต้องช่วยกันบริหารประเทศอีก เพราะฉะนั้นเมื่อ เราไม่มีหนี้ มาที่จะต้องไปยืมบุคคลใดมาไม่ ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ย เมื่อทบทวนถึงความไม่มีหนี้ก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นความสุขสามอย่างที่กล่าวมานะ เราลองมาดูในความสุขอย่างสุดท้าย ที่เรียกว่า อนวัชสุข ก็ความสุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษนั้นเป็นไฉน อริยสาวกในศาสนานี้เป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรมที่ไม่มีโทษ ประกอบด้วยวจีกรรมที่ไม่มีโทษ ประกอบด้วยมโนกรรมที่ไม่มีโทษ อริยสาวกนั้นคำนึงเห็นว่าเราเป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรมอันหาโทษไม่ได้ ประกอบด้วยวจีกรรมอันหาโทษไม่ได้ ประกอบด้วยมโนกรรมอันหาโทษไม่ได้ดังนี้ ย่อมได้สุขโสมนัส นี้แหละเรียกว่าสุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษ อันนี้พระองค์ก็ตรัสโดยยกตัวอย่างนะว่าอริยสาวกทั้งหลายบุคคลผู้ไกลจากกิเลสในศาสนานี้แหละ ประกอบการงานนะพูดถึงภิกษุสามเณรแล้วก็มีการงานของเรานะ การงานไม่เป็นหมอยาไม่บอกใบ้ให้หวยนะไม่ได้ประพฤติทุจริตทางกายวาจาหรือทางใจเป็นไปเพื่อการดำรงอยู่ของอัตภาพนี้ แต่สมณะของเราก็มีการศึกษาเล่าเรียนทั้งปริยัตินะทั้งการปฏิบัติสมถวิปัสสนาก็เพื่อความขัดเกลากิเลสแต่ไม่ได้เพื่อความมีแห่งกามคุณทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการประพฤติ ปฏิบัติของภิกษุสามเณรเนี่ยก็เป็นความประพฤติที่สุจริตทางกายทางวาจาและก็ทางใจ หมายความว่าอย่างไรก็คือไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ไม่เบียดเบียนด้วยการ โกหก ไม่เบียดเบียนด้วยการกระทำร้ายบุคคลอื่นอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นศีลห้าอยู่ถ้าอย่างของโยมก็คือประพฤติสุจริตนะทางกายทางวาจาและก็ทางใจ นะไม่มีกะ <coughs> เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมรัยอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราประกอบการงานที่ไม่มีโทษเหล่านี้แล้ว นะ ก็จะทำให้เวลาเราได้ทรัพย์มา ทรัพย์นั้นมันก็บริสุทธิ์สำหรับญาติโยมนะ การงานที่ไม่ได้เบียดเบียนนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเวลาเรามีการงานที่ไม่มีโทษ มันเป็นเหมือนต้นกำเนิดที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ทรัพย์มาก็บริสุทธิ์ รู้จักฉลาดในการใช้สอยทรัพย์แล้วก็ไม่โลภมากอยากจะได้เกินกำลังทรัพย์ที่ตนเองมีโดยเป็นหนี้สินเขา เนี่ยพอทุกอย่างมันสมบูรณ์ตั้งแต่จุดเริ่มแรกความสุขมันก็หลั่งไหลมาก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยประสบความสุข4อย่างได้อย่างเต็มที่ ทีนี้ตั้งคำถามว่าแล้วพระองค์ตรัสสรรเสริญสุขแบบไหนล่ะในสุข4อย่างนี้ เราลองมาดูคาถาสรุปนะพระองค์ตรัสเป็นคาถาสรุปสุดท้ายว่าบุคคลผู้จะต้องตาย รู้ว่าความไม่เป็นหนี้เป็นสุข เวลาจะต้องตายนะรู้ว่าความไม่เป็นหนี้นี่แหละเป็นสุข และระลึกรู้ว่าความมีทรัพย์ก็เป็นสุขการจ่ายทรัพย์บริโภค ก็เป็นสุขอันหนึ่งย่อมพิจารณาเห็นสุขที่ยิ่งหย่อนกว่ากันด้วยปัญญา ผู้มีปัญญาดีเมื่อพิจารณาดูก็ทราบทั้งสองส่วนสุขทั้งสามประการข้างต้นนั้นไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งสุขอันเกิดจากการประกอบการงานที่ปราศจากโทษ เนี่ยก็สรุปได้ว่าสุขสามอย่างข้างต้นก็คือ สุขเพราะมีทรัพย์สุขเพราะจ่ายทรัพย์สุขเพราะไม่เป็นหนี้ความสุขสามอย่างข้างต้นเนี้ยเทียบไม่ได้กับสุขอย่างสุดท้ายคือสุขอันเกิดจากการประกอบการงานที่ปราศจากโทษก็คือกระทำสิ่งที่เป็นกุศลนั่นแหละให้เกิดขึ้นด้วยการงานที่เป็นกุศลโดยเฉพาะพูดถึงพระภิกษุสามเณรนอกจากไม่มีโทษแล้วเนี่ยขณะที่เราเว้นจากการฆ่าสัตว์ขณะนั้นก็ชื่อว่าเป็นกุศล สมมุติเราคิดจะฆ่าใช่ไหมโดยต้องการ เนื้อของมันเป็นต้นเนี่ยแล้วเราก็เว้นได้ ขณะที่เราเว้นได้ขณะนั้นก็ชื่อว่าการงานที่ไม่มีโทษ นะเป็นกุศล เป็นกายสุจริต หรือการงานต่างๆนะที่ประกอบการงานของทางโลกที่ไม่มีโทษอย่างเช่นเป็นหมอนะรักษาผู้ป่วยโดยหวังให้เขาเนี่ยพ้นจากความทุกข์จากโรคภัยต่างๆเป็นครูเป็นอาจารย์ก็เพื่อต้องการให้นักเรียนนะหรือศิษย์ของตนเนี่ยได้ความรู้จากบุคคลที่ไม่มีความรู้ให้ได้ความรู้ หรือเรามีความรู้ทางด้าน หน้าที่ประกอบการงานเช่น โอ้เรารู้สูตรอาหาร เราก็อยากจะให้สูตรอาหารนี้ตกถึงแก่บุคคลอื่นเพื่อหวังจะให้เขาเนี่ยได้รับประโยชน์จากสูตรอาหารนี้ก็เรียกว่าการงานที่ไม่มีโทษได้เช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคุณประโยชน์ของการงานที่ไม่มีโทษเนี่ย มันอนุเคราะห์เกื้อกูลทั้งต่อบุคคลที่กระทำเอง แล้วก็อนุเคราะห์ต่อบุคคลผู้อยู่รอบข้างด้วยเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสสรรเสริญบุคคลผู้ประกอบการงานที่ไม่มีโทษนี้แหละ แล้วความสุขที่ประกอบกับการงานที่ไม่มีโทษเนี้ย เป็นสิ่งที่ควรสรรเสริญ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมนะได้ลองพิจารณาแต่ถึงกระนั้นไม่ว่าจะเป็นสุขอย่างไหนก็ตามสุขในสี่อย่างนี้ก็ล้วนตกอยู่ในฐานะเดียวกันทั้งสิ้นคือมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา สังเกตนะความสุขเป็นสิ่งที่ให้เราเนี่ยเป็นเครื่องสังเกตได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ล้วนตกอยู่ในสภาพเดียวกันคือเกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เมื่อเกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งเหตุมีความแปรปรวนไปผลก็แปรปรวนไปไปตามเหตุเช่นเดียวกัน มันจึงไม่เที่ยง ในเมื่อมันไม่เที่ยงมีแล้วกลับไม่มีควรหรือที่เราควรจะปรารถนาหวังว่ามันจะเป็นความสุขในชีวิตของเราอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นความสุขอย่างยั่งยืนมันไม่มีอยู่โดยอุดมคติอย่างที่เราเข้าใจ แต่มันจะยั่งยืนก็ต่อเมื่อเราปราศจากกิเลสแล้วไม่ต้องเกิดอีกตราบใดก็ตามที่เราได้ขันธ์นั้นมาขันธ์นั้นก็ตั้งอยู่บนความไม่เที่ยง นำมาซึ่งกองทุกข์ เพราะฉะนั้นนะ การที่เราไม่ต้องได้อัตภาพนี้มานี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่มันก็ต้องมีเหตุนะแต่จะไม่ได้พูดถึงในที่นี้ ก็เป็นเพียงแต่ชี้ให้เห็นว่าความสุขไม่ว่า จะสุขแบบไหนก็ตามก็ตกอยู่ในสภาพของไตรลักษณ์คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาด้วยเช่นเดียวกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นธรรมะในวันนี้ ในหัวข้อที่ชื่อว่าความสุขสี่ประการก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปให้ญาติโยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุสาธุ